วันนี้ติ้วกับตุ๊มีลานเปิดใหม่มาแนะนำ ยิ่งถ้าใครเป็นสายเขื่อนด้วยนี่บอกเลยว่าแจ่มมาก ลานนี้อยู่เขื่อนแก่งกระจาน ระยะทางเดินทางจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง สาม ชั่วโมงนิดๆ ลานกว้าง ปักสมอมุมไหนก็สวย แล้วยังตกปลาได้ด้วย รออะไรกันคะทุกคน กระโดดขึ้นรถมาเลย
นี่มาถึงแล้ว วันนี้เราจะมา camping and fishing ว่าง่ายๆก็คือมากางเต็นท์แล้วก็ตกปลา เรามาเปิดคลิปใหม่ของเราอยู่ที่แก่งกระจาน ทำไมแก่งกระจานน้ำมันแห้งอย่างนี้ล่ะทุกคน น้ำมันเหลือน้อยใช่
ทำไมมันแรงอ่ะ
มันไม่ถึงขั้นแล้งหรอกแต่ว่าน้ำมันน้อย
ไม่ตกอ่ะ
ตรงทางเข้าลานกางเต็นท์มันก็จะ ลึกหน่อยนะ แต่ไม่ถึงกับ รถมาลำบากเนาะ เก่งก็มาได้
รถแดง รวย รวยรวยรวย รถแดง รถแดงลื่นลื่นคืนคืน
เรากำลังเลือก location ที่จะลงเต็นท์อยู่ทุกคน บ้านสวยมาก พื้นที่เยอะแยะเลย ลงตรงไหนก็สวย ปักเต็นท์ลงตรงไหนก็สวยบอกเลย สภาพฉัน ลมแรงมาก อ่ะ อ้วนได้พิกัดเหมาะแล้วใช่ไหม พูดดังๆ
เราจะเอาตรงนี้
โอ้ย ไม่มีความพอดีเลย
เกี่ยวตรงนี้
ไม่ต้อง
เราจะหันหน้ารถไปทางฝั่งนี้
ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงวัน ดิฉันตากแดดตอนเที่ยงวัน <laughs> กังหัน กังหันลมสู้ชีวิตมาก บุ้มบุ้มบุ้ม เราเดินไปเดินมาลานกว้างขวางสวยงาม มีที่ให้กางเต็นท์เยอะเลยทุกคน ราคาปกติคืออยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อหัวนะ ต่อคนต่อวัน ประสบปัญหาแหละทุกคนตอนเนี้ยลม ลมแรงแรงดูดิ <laughs> เสร็จสักที กว่าจะได้นั่งใช้เวลากางเป็นชั่วโมง เพราะว่าลมแรงมาก ไอ้เก้าอี้แดงไม่เกี่ยวนะคน <laughs> เก้าอี้แดงกับโต๊ะไม้เนี่ย เราไปเอามาจาก ข้างบนนู้นเดี๋ยวจะมาลองทำกับข้าว พอดีกับข้าวมื้อนี้จะหนักนิดนึงก็คือทำปลา มาที่เขื่อนก็ต้องกินปลาน้ำจืด แล้วดูนู่นฝั่งนู้น ฝนจ้า นั่นคือฝน กำลังมาหาเราแล้ว ดูสิ อยากให้มา มาเถอะ เรียกฝนเหรออ่ะ หุ่นเรียกฝน <laughs> น่าเกลียด เหมือนผีโพง <laughs> ฝน มาเร็วๆ มาเร็วๆ แล้วเราตะโกนขนาดนี้ ถ้าฝนไม่มานี่คือยังไง ตัวแรงเหรอ
แม่เล่ง
ภาษาอีสานวัน ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่า แม่แรง แม่แรงก็คือ
เป็นตัวกาลกินี
นี่ก็คือไม่บอก ฝนไม่มา ฝนไปแล้ว ใครคือตัวแรง ฉันสินะ ฉันสินะ ฉันน่ะสิ ตัวแรงคือฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ ตรง เดี๋ยวก่อน ถ้าใครจะมานะ จะบอกว่า จุดนั้นที่เป็นข้างในอ่ะ เข้าไปกางเต็นท์ไม่ได้ เพราะว่าเป็นพื้นที่เขตอุทยาน ตรงเกาะเล็กๆตรงนั้นก็ไปไม่ได้ เป็นเขตพื้นที่อุทยาน อยู่ได้ตรงนี้ แค่ตรงที่เราอยู่กับลานข้างๆ
จะอยู่ตรงนี้ที่เธอต้องการ
เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ตอนแรกว่าจะตกปลา ตอนแรกคุณอ้วนเขาบอกว่าเขาจะตกปลา ไปไปมามาเขาไม่ตกละปลา เขาจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นงมหอย เดี๋ยวเราจะเอาหอยทรายขึ้นมา ต้องเตรียมตัว หอยทราย
งมหอย
อีบ่าย อุปกรณ์พร้อมแล้วจ้ะ ฉันจะไปงมบักหอย
อุปกรณ์พร้อม
อ้าวพี่ตุ้มแย่แล้ว
อ้าว
ติด
ถ่ายคลิปก่อนนะ
โอ้ยรวยเอ้ย รวยติดลม นี่ พื้นที่ทำมาหากิน <laughs> ฉันจะงมหอยแล้ว อาจารย์ยิ่งศักดิ์เปิดโต๊ะทำกับข้าวแล้วค่ะ
ลวกเละลวกนานเกินไปหอยหดหมดเลย
ให้อาจารย์อาจารย์ยิ่งศักดิ์เราทำหน้าที่เป็นผู้ล้างผักให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์
ยิ่งศักดิ์นะไม่ใช่ยิ่งรัก
เออยิ่งยิ่งศักดิ์จะได้ฉลาดฉลาด
เออ เดี๋ยวทำไมความหมายอย่างนั้นวะ
<laughs> ยิ่งศักดิ์ฉลาดเด้
เออเหมือนเรื่องบทบท
อันนี้เราไปเอาน้ำที่เขื่อนมาล้างก่อนเป็นน้ำแรก แล้วค่อยเอาน้ำน้ำดื่มล้างอีกที
ดื่มราดอีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าถ้าเราจะขึ้นไปเอาน้ำสะอาดข้างบนน่ะแบบน้ำประปา
นี่ครับ
ไปโข เราก็เลยต้องเอาน้ำเขื่อนล้างไว้ก่อนเป็นน้ำแรก นี่ก็คือโต๊ะไม้ที่ไป
ไปแฮปเข้ามา
ไป
คือเรามาเหมาลานวันนี้
ไปเอาของลานมา
เรามาเหมาลานเราก็เลยแบบว่าสามารถ
เราจะหยิบอะไรก็ได้
ก็ได้
ที่ที่เขาให้หยิบนะ ไม่ใช่ไปหยิบมั่วซั่วนะ
เฮ้ยเขาก็อนุญาตแหละเขาอนุญาต
เขาให้หยิบได้ อันนี้คือดอกกระเจียว แต่ละอย่างของเรามันอาจจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่
อืม
ดอกกระเจียว
เราเห็นอะไรเราก็หยิบ
ก้อยหอยเนี่ยโอเคอยู่ในกลุ่มเดียวกัน <laughs> แต่เราจะย่างเห็ดกินกับ
วาซาบิ
โชยุวาซาบิ
<laughs> เหมือนจะเข้ามากๆเลย
พี่ตุ้มอันนี้มันต้องลอกไหม มันอ่อนอยู่นะ
อ่อนอ่อนไม่ต้องลอกไม่ต้องลอกเพราะว่ามันดอกดอกอ่อนอยู่
โอเค เราจะไม่แบบหยาพ่วงนะ
ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
นี่เนี่ยตอนที่ทำร่วง วนหายไปเลย
ลมพอเย็นเย็น
ให้ดูพ่อครัวสองคน อยู่ในอยู่ในเฟรมกล้องพอดี
ว่าไงครับ uncle ตุ้ม
อยู่ดีๆก็ร้องขึ้นมา มันก็ตกใจอยู่นะ
uncle ตุ้มจะต้มน้ำแล้วนะ
uncle มึงอยากเป็น uncle เหรอ ตอนนี้มาแรงเนาะ uncle เนาะ
เออ ตอนนี้ก็ อ่ะ ดูการทำอาหารของ uncle ตุ้มกับ uncle ตุ๊ไปก่อนนะ
uncle uncle ตู้อยากได้อะไร ขอให้บอกนะ เดี๋ยวจะซอยเนื้อไว้ให้รู้ว่าตัว
Uncle ตุ๊ ว้าว อันนี้ต้มปลา ปลาคัง เดี๋ยวดู uncle ตุ๊กับ uncle ตุ้มทำกับข้าวก่อน ตำบักหุ่งเลยจ้า แม่ค้าเปิดตลาด
ตำบักหุ่งอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วอะไรจ้า เราไปแคมปิ้งเราไม่ได้ตำบักหุ่งมาหลายแคมป์แล้วนะ มีที่นี่แหละ ฉันเห็นเมนูปลาของพวกเธอ
เขาเลยจะตำบักหุ่ง
ใช่ มันก็เลยจะตำบักหุ่ง ถึงแม้ว่าอุปกรณ์เราจะไม่มีครกเราก็ตำได้
เธอจะใช้อะไรตำ
ศอกถูก นี่ไง ด้ามมีดนี่แหละจะเป็นสาก ปกปกปก ตำบักหุ่งให้ ตำบักหุ่งให้กับ uncle ทั้งคู่กินนะคะ
ไปเที่ยวกับรัตนมโน
ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่ง ห้าโมงเย็น ฝนไปหมดแล้ว ฟ้าเปิดแล้วจ้า วิวสวยมากเลย อาหารเราก็พร้อมแล้วทุกคน แต่ว่าพี่ตุ้มแกไปไอ้นี่ก่อน ไปกางเต็นท์ก่อน นี่คือบรรยากาศยามเย็น ไม่ใช่แค่เย็นธรรมดานะ นี่เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้ว ยังไม่มืดเลยอ่ะทุกคนดูสิ แล้วดูแสง โอ้โห สวยมาก อย่างดีอ่ะ กางเต็นท์เหรอจ๊ะ จะเอาเต็นท์ไหนสรุป
เต็นท์พื้น
อยากนอนพื้น โอเคได้เลย เนี่ยอ้วนตรงนี้
ลื่นลื่นคลื่น
ยังไงกับเขาดี เขาหลับไปแล้ว
ให้เขานอน เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้อยู่ในร้านน้องหมา
หมาก็กรน
น้องหมาก็คาคาใส่
ดู ดูหน้า
แต่ละตัวนั่งเฝ้า
อืม อืม
ไอ้หน้าด่าง
ไปแล้ว นอนฟังเสียงนกเสียงกา แล้วก็มีแมลงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เจอกันพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยววันนี้แม่ครัวติ้วจะมาทำกับข้าวตอนเช้า แต่ว่าก่อนอื่นต้องเอาไปล้างถ้วยก่อน นี่คือการล้างถ้วยแบบวิถีชาวเขื่อน
นี่คือการเอียบหมู เขาไปนา เอาผงซักฟอกล้างกับน้ำน้ำอะไรนะ
น้ำบาดาล
ไม่ใช่น้ำไอในนาน่ะ
อ่า
<laughs> มันจะออกอะไรล่ะ
<laughs>
อืม
มันก็ยิ่งลื่นๆเนาะ
อืม
มันที่มันลื่นเพราะว่ามันอะไรนะพี่ตุ้มมันด่างเยอะใช่ไหม
ด่าง ใช่
น้ำมีความเป็นด่าง
เป็นด่าง ก็ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำบาดาล
ร้านนี้เป็นลานเปิดใหม่นะคะทุกคนชื่อว่า Ryu Camping and Fishing อยู่ที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง มีห้องน้ำมีไฟฟ้านะ แต่ว่าเป็นไฟฟ้าแบบเอ่อใช้เครื่องปั่น ห้องน้ำมีสองห้องอยู่ข้างบน แล้วก็ถ้าใครไม่อยากเดินไกลเหมือนเรา ก็กางเต็นท์บริเวณนู้นได้ ถ่ายรูปลงมาสวยเหมือนกัน ก็จะได้วิวที่เป็นพาโนรามาคือเรามีเต็นท์หลังคาแล้วก็มีเต็นท์พื้นแต่ว่าเราชอบ
ไม่ได้ทำลมข้างจริง
<laughs> นอนเต็นท์พื้น รู้สึกว่ามาที่นี่นอนเต็นท์พื้นสบาย เพราะว่าทรายนุ่ม
อยู่เก้าอี้ให้เขาด้วยไงแต่ยังไม่ได้ลงหรอกนี่นะกว่าจะได้ลงนะคนหน้าดู
วันนี้ลมสงบมากนะจ๊ะ
ไม่หรอกยังไม่ถึงเวลาลม <laughs> แดดออกหมดแล้วถึงจะลงมา
<laughs>
แต่ลมสงบมากจริง
อืม
เมื่อวานเขาแกล้งเราเฉย
พ่อครัวหัวเขื่อน
ดีนะบอกว่าหัวเขื่อนไม่ได้หัวอย่างอื่น
เริ่มนะคะ <laughs> แล้วเรื่องขยะคะพี่ตุ้ม เราต้องเก็บกลับไหม หรือว่าที่นี่ทิ้งให้
พี่ยังไม่แน่ใจว่าขยะรอบที่แล้วเราไปนั่นเขาก็มีที่ทิ้งนะเขามีที่ทิ้งน่าจะมีที่ทิ้งอยู่
อืม น่าจะมีคนดูแลที่เอาขยะไปทิ้งเนาะ
ใช่ใช่
บางร้านเขาจะเขียนป้ายไว้ชัดเจนว่าให้เอากลับไปด้วย แต่นี้เป็นลานเปิดใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ร้านเปิดใหม่ซึ่งจะเปิดน่าจะกลางเดือนหน้าเป็นต้นไปจะเปิดให้เข้าบริการ
กลางเดือนกรกฎาคม
ถูกต้องเออกลางเดือนกรกฎาคมซึ่งเรามาวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนเนาะ
อืม
ก็อีกประมาณเกือบเดือนหนึ่งที่ประมาณเดือนหนึ่งเลยล่ะ
เรามาเปิดร้านให้เขาเหรอ
ใช่เรามาเปิดร้านให้เขา
แล้วกับเพื่อนๆใช่ไหม กลุ่มนั้นอะต๊อกนกแต๊กแงกอะ
อันนั้นคือจริงๆเขากางเต็นท์ให้ดูว่าเขามีเต็นท์บริการ
อ๋อ
ให้เช่า อ่าหลังเล็กๆแบบนั้นน่ะนอนน่าจะนอนได้สองถึงสามคนก็สองคนกำลังพอดีมีชุดเครื่องนอนด้วยราคาสี่ร้อยบาทสำหรับสองท่าน
อือฮึ
อืมอันนี้คือเป็นแบบ
ก็คือมาตัวเปล่า
ใช่ก็มานอนมาชิลๆกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยแล้วไม่เราไม่มีเต็นท์ไม่มีอะไรก็สามารถเข้ามาได้
โอเค งั้นเราสอง สอง สองคัน <laughs> สามคนเป็นกลุ่มแรกที่เข้ามาที่นี่
อืม อ่า ใช่
แล้วก็เต็นท์ที่เขากางไว้นั้นไม่ ไม่ได้มีแขกพัก แต่ว่าเป็นเต็นท์ของที่นี่ อ่า กางให้ดูว่าเขามีให้เช่าเนาะ
ถูกต้องถูกต้องประมาณนั้นแล้วก็ค่าเข้าสำหรับอย่างอย่างเราจะเข้ามาอย่างคาแคมป์หรือจะเป็นแคมป์เก่าที่เรามีเต็นท์มาเองเราไม่เช่าเขาก็เขาคิดค่าบริการอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาท
อืม
อืมอันนี้คือเราสอบถามพี่เจ้าของมาแล้ว
อืม
ร้อยห้าสิบบาทต่อท่านซึ่งตกปลาได้ไม่คิดส่วนต่างถ้าสมมติว่าได้ปลาเราจะทำอะไรกินก็
อืม
ก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่นี่เรื่อง ไฟ เขาไม่มีไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้าอ่าเหมือนเหมือนข้างนอก
ใช้เครื่องปั่น
ต้องเป็นเครื่องปั่นเพราะฉะนั้นถ้าใครจะใช้ไฟ ก็ต้องแจ้งเขาแล้วก็เขาจะคิดเพิ่ม
อืม
ห้าสิบบาท
อ๋อ มีค่าบริการ
ก็เหมือนกับว่าเขาจะลากสายมาให้ก็เป็นจุดจุดที่เขาลากสายมาให้ห้าสิบบาท
แล้วห้าสิบบาทเนี่ยกำหนดเวลาไหม
เออน่าจะเขาก็จะถามเราแหละว่าส่วนใหญ่เขาจะเปิดประมาณหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มประมาณนี้
อ่า
นะอันนี้คือเรื่องเวลาพี่ยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจแต่คือคิดว่าน่าจะประมาณนั้น
จ้ะ อ่า แต่ว่าถ้าใช้ไฟฟ้าคือจ่ายเพิ่มห้าสิบ
ครับ
แซ่บๆด้วยจ้า
หอมเลยหอมเลย
ตากแดดเด่น
ใช่ ฉันถึงมายืนในนี้ไง
<laughs>
<laughs>
มองมองเห็นเหมือนไม่มีแสงแดดนะแต่ก็ร้อน
ร้อน นั่งล้างถ้วยอยู่แบบ
ร้อนมาก
โอ้
โอ้มันใหม่มันไหม้มันใหม่มันนะ
ตากแดดแน่ๆเนี่ยคือตากแดด
เออ
เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม
ไม่นะไม่นะ
เปลี่ยนมุมทำกับข้าว ว้าว ทำไมไม่มามุมนี้ตั้งแต่แรก
สวยใช่ไหมเดี๋ยวหมุนก่อน
คุณก็จะได้การทำกับข้าวที่สวยงามนะคะ
อ่ะขวา อุ้ยดีไหมติ้ว
ดีดี พ่อครัวหัวเขื่อน พ่อครัวหัวเขื่อน
เขาพูดพูดให้แบบชัดๆนะ
เออ พ่อครัวหัวเขื่อนไม่ได้ปะ ว้าว ว้าวไม่ <laughs> ว้าวไม่
เปิดมาว้าวเหมือนว้าวว้าวจะเหลืองนะว้าวว้าว
ว้าวไม่
ว้าวดำ
โอ้โห สถานที่ย่างหมู สุดยอด กับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมง นี่คือข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเที่ยง
ทั้งเช้าทั้งเที่ยงเลย
ทั้งเช้าทั้งเที่ยงแต่บรรยากาศโคตรดีเลยลม
แล้วก็หิวมากตอนนี้ ลมเย็นเนาะ
ลมพัดวีวีเข้าหน้า โอ้เป็นตะนอน
ลมตีนา
<laughs> ลมตีนาวีวี
วีวี
มันไม่ใช่ตึงๆนะทุกคน มันวีวีเพราะลมมันกำลังพอดี
วีวีเออ
กับข้าว อีสานสไตล์
สารซอร์
หมูย่าง ส้มตำไม่เคยขาด
อันนี้อะไร
ดอกกระเจียว
ดอก
ดอก
ดอกกระเจียวย่าง
กระเจียว
อ้ำ กระเจียวย่างกับเห็ดย่าง
อืม กินกับซอสโชยุวาซาบิ
อืม
แซ่บ
ลมดีมาก นั่ง เต็มที่เลยอะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง จะเที่ยงแล้ว ยังไม่ลุกเลย <laughs> แต่ว่าเราต้อง เราต้องไปเก็บเต็นท์แล้ว มันร้อนเกินไปแล้วตอนนี้ เก็บเต็นท์ตอนเที่ยง ใช้พลังช้างสาร ทั้งหมดที่มี บีบลมออกไป เรียบร้อย จับระยะทางจาก ตรงที่เรากางเต็นท์ ไปถึง ตรงที่เข้าห้องน้ำดูซิว่าจะกี่เมตร และใช้เวลากี่นาที นี่เดินปกตินะไม่ได้วิ่ง ไปทุกคนเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ ว่าห้องน้ำที่ลานเปิดใหม่เป็นยังไง แต่ต้องบอกว่านี่เป็นห้องน้ำที่ใช้ชั่วคราวนะสำหรับห้องอาบน้ำเพราะว่าเดี๋ยว พี่เจ้าของเขาน่าจะทำห้องอาบน้ำใหม่ ได้ยินมาว่าอย่างนั้นนะ นี่เราเดินมาถึงห้องน้ำแล้ว ระยะทาง ศูนย์จุด สามสอง กิโลเมตร สองร้อยสามสิบ เมตรเอง ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ เมตร ทำไมมันรู้สึกไกลจังวะ <laughs> เป็นเพราะว่ามันเดินขึ้นเนินแน่เลย อันนี้เป็นห้องน้ำมีสองห้องนะคะ ก็จะเป็น ที่อาบน้ำด้วย มันเป็นห้องน้ำแบบ เอ่อ ที่เป็นตู้เนาะ เป็นตู้ห้องน้ำที่เราเคยเห็นเวลาไปเขื่อนอะไรเงี้ย สไตล์นั้นเลย นี่ นะตอนนี้ก็คือยังเป็นห้องส้วมแล้วก็ มีฝักบัวสามารถอาบน้ำได้ แต่พื้นที่มันก็จะคับแคบนิดนึงนะ นี่บรรยากาศข้างใน มีสองห้อง ก็คือเป็นแบบนี้เหมือนกัน อีกอีกตู้หนึ่งก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วค่ะทุกคน ปิดคลิปที่ Ryu Fishing and Camping ทุกคนอย่าลืมตามเรามานะ วิวสวยมากลาน location จุดกางเต็นท์คือดีมากจริงๆ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ทริปหน้า